สวนหลังบ้านของป้านะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมทุกคน กูดเบอร์รี่ของป้ากำลังจะติดลูกแล้วค่ะดกด้วยปีนี้ ลูกยังเล็กๆอยู่มองเห็นไหมเอ่ยมองเห็นไหมคะ นี่เป็นกูดเบอร์รี่ค่ะลูกเขาก็จะคล้ายๆลูกตำลึงนะคะไม่โตเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูผัก ต่อดีกว่านะคะ อันนี้ผักชีล้อมค่ะ ไปกินกับลาบไปกินกับขนมจีนได้นะคะทุกคนลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวป้าจะเก็บไป กิน กับน้ำพริก สักนิดนึงนะคะเพราะว่าเรามีอยู่ตรงนี้เราไม่ต้องไปเก็บไกลนะคะ หอมหอมค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ผักที่เขาเกิดอยู่ตามธรรมชาตินะคะแต่ป้าก็จะเอามาปลูกไว้ เก็บได้ทานได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ พอแล้วค่ะไม่ต้องเอาเยอะ นะคะแค่นี้เองค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้ผักสวยๆไปทานแล้วค่ะ ทุกคน กระเทียมที่มีกลิ่นหอมนะคะเอาไปผัดน้ำมันหอยหรือว่า เราจะ เอาไปทานสดกับส้มตำ หรือว่าเราจะเอาไปทำขนมแทนใบ กุ้ยช่ายก็ได้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวป้าจะเปิดให้ดูนะคะต้นเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะทุกคน เพื่อนๆเห็นดอกไหมคะ ดอกเขาก็จะออกแล้วนะคะแล้วก็จะมีต้นเล็กต้นน้อยกำลังอยากจะขึ้นอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวป้าจะเด็ดมา นี่ค่ะทุกคน นี่คือต้น กระเทียมป่าค่ะน้องๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศก็คงจะรู้จักกันดีนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆเราที่อยู่บ้านเราเนาะอยู่เมืองไทย ไม่มีเนาะ นี่ค่ะ หอมหอมค่ะเนี่ยพอเราเด็ดออกมาเนี่ย หอมแล้วเขาจะไม่แรงเท่าไหร่นะคะทุกคนเอาไปดองได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันสนุกสนุกด้วยกันเนาะ นี่ค่ะจริงๆแล้ว ป้าก็ไม่รู้จะเก็บเอาไปทำอะไรแต่ป้าอยากเก็บให้ดูแล้วเก็บแล้วมัน พอดีมันจะได้โล่งๆตรงนี้ด้วยเนาะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเขาจะขึ้นเยอะแยะเลยค่ะต้นเล็กเขาก็กำลังจะขึ้นเต็มเลย แต่เดี๋ยวอีกหน่อยต้นพอต้นเขาแก่แล้ว เดี๋ยวป้าจะมาเก็บเอาดอกแห้งแล้วก็จะเอาตากแล้วเอาลงกลับไปบ้านเราอีก แล้วมาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นใบบัวบก อันนี้เป็นต้นใบบัวบกค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นใบบัวบกของที่นี่นะคะ ก็ทานได้เหมือนกันค่ะ อันนี้จะไม่มีรสขื่นนะคะทุกคน จะออกหวานๆด้วยซ้ำไปแต่ไม่แนะนำให้ทานตอนที่ว่าเขา เป็นดอกแล้วไม่แนะนำนะคะทุกคน จะไม่ค่อยดีนะคะมันมีสารบางอย่างนะคะ ก็ไม่อยากให้ ทานตอนที่เขาเป็นดอกนะคะให้ทานตอนนี้ทานได้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ได้ผักออกมาแป๊บเดียวได้ผัก2อย่าง3อย่างแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นต้นรูบับค่ะ ต้นรูบับของป้า ต้นมันกินยังไงใช่ไหมคะ เขาไม่นิยมทานใบนะคะเขาจะทานที่ลำต้นมันนะคะเดี๋ยวป้าจะหักออกมาให้ดู ถ้าเราหักบ่อยๆแล้วเขาก็จะออกมาเรื่อยๆ นี่ค่ะเราก็จะกิน คล้ายๆคล้ายๆก้านบอนนะคะมือเดียวนะคะขอโทษด้วย แล้วเราก็จะใช้วิธี ลอกเขานะคะ ลอก เอา ถ้าใครเคยรู้จักไม้ป่า เหมือนต้นอีโกยนะคะก็ลอกออกอย่างนี้นะคะ คนที่นี่เขาก็จะใช้เอาทำพายนะคะใส่น้ำตาลเยอะๆ แล้วก็ ทำพายนะคะ หรือว่าทำ crumble นะคะ กินกับคัสเตอร์ดนะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะ โอเคนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่เนาะ พบกับป้าใหม่นะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่มาเข้าสวนกับป้านะคะ มาเก็บผัก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ